สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
เห็ดเซนต์จอร์จหม้องนี้ก็ยังดอกอ่อนอยู่หวา มีหมู่มันอีกบ่มันไปทางใด ไปทางไหนน้อบัดนี้หมู่มัน <laughs> มีสองดอกน้อยๆอยู่นี่บ่ บ่แม่นเด้แนวนี้ แต่เก่ามีเป็นหมู่เป็นแถวเป็นตัว ไปทางไหน หาก่อน อันนี้ก็บ่รู้เห็ดอิหยังแม่นเห็ดมอเรลบ่ก็บ่รู้ ถ้าเห็ดมอเรลก็มอเรลพันธุ์ใดน้อแบบนี้ เอ้า เบิ่งแหน่ค่ะพ่อพี่น้อง อันนี้มันเห็ดอิหยังนี่ แม่นเห็ดมอเรลอยู่บ่เนี่ย มันมอเรลพันธุ์ใดล่ะนี่คะ นี่ เอ้า <laughs> ดอกน้อยหลาย อย่าไปต่อยนะก็หักแล้วขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ <laughs> นี่นะไปหาเบิ่งอันใหม่ก่อน อันนี้เอาไว้นี่เนาะ ยังบ่ได้ตั้งใจ พ้อเห็ดอันนี้จักมันเอิ้นเห็ดอิหยังค่ะบ่พี่น้อง เต็มขอนเลย คือเห็ดนางรมแต่ว่าบ่แม่นดอก เพราะว่าข้างอัน ข้างใต้มันบ่ มันบ่แม่น เนี่ยข้างใต้มันเป็นจั่งซี้นะ จักเอิ้นเห็ดอิหยังยายก็บ่รู้ สีน้ำตาลเข้มเข้มเต็มขอนเลยแหม ยายก็บ่เคยเห็น เก็บเห็ดมานี่ยังบ่เห็นทางแหน่ทางนี้ก็มี ทางนั้นก็มีข้างล่างนี่ มาทางนี้ก็มี อืม นี่ก็มีอีก เต็มขอนเลย ทางนี้แฮ่งดอกใหญ่ ดอกบักใหญ่เลย <laughs> ทางพู้นบ่แฮ่งดอกงาม อืม อืม จักเพิ่นเอิ้นเห็ดอิหยังเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ยายถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ยายคือสิบ่เก็บดอก เพราะว่ายายบ่รู้จักอันนี้ แต่ฝรั่งก็บ่จัก ไทยก็บ่จัก ผู้ใดรู้จักก็บอกยายเด้อค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย จักเห็ดอิหยังจั่งซี้นะ รูปทรงคือเห็ดนางรมแต่ว่าทางใต้มันบ่แม่น เต็มขอนอยู่ อืม เบิ่งค่ะพ่อพี่น้อง ป่าผักกูดกำลังป่งนะ ชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นชื่ออิหยังวะ <laughs> ยายก็บ่จักชื่อภาษาอังกฤษเพิ่นอิหยัง ยายกำลังปรุง ยายจะขึ้นให้ค่ะพ่อพี่น้อง วานาบิอิหยังประมาณนี้ล่ะ แม่ อวบๆเลยหั้นนะ อืม พุ่น โอ้โห แม่ กากซากอย่างงามเลยเด้อค่ะ โอ้ยกำลังปรุง นี่ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะพ่อพี่น้องที่พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆคนไทยเพิ่นเก็บ กิน ผักกูด ยายก็สิหลงเอิ้นแต่ผักหนาม นี่ มีบักหลายเด้อหั่นน่ะ ยายถ่ายให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าแต่ยายบ่เก็บ ยายบ่กินยายก็เลยบ่เก็บเนาะค่ะพ่อพี่น้อง เก็บ แต่ที่เรากินเนาะค่ะพี่น้อง อันใดเราบ่กินเราก็บ่ต้องเก็บ แต่ว่าถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ยอด อวบๆเขียวๆอวบๆเลยหั่น อืม อืม อย่างงาม นะ อืม ป่าเห็ดยายคือเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพ่อพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นตัดหญ้าข้างหนทางเนาะ ช่วงนี้อากาศดีแถวใดเพิ่นก็ ตัดหญ้าข้างหนทางเบิดทางนี้ ทางนั้นก็ได้ <laughs> เห็ดเด้นะ โอ้แถวนี้ก็ยังอยู่ สงสัยหญ้ามันสั้นแต่ว่ากะ รถเพิ่นเหยียบมุ่นเบิด นี่ยังดอกอ่อนอยู่นี่ นี่ แต่ว่ามีบ่กี่ดอกเองเนาะค่ะพ่อพี่น้อง นี่อ่อนอยู่นี่ แต่ทางนี้นั่นรถเพิ่นเหยียบเนี่ย มุ่นเอเล่เบิดเลย เพิ่นตัดหญ้าเนาะ มาทางนี้ เหยียบมุ่นเอเล่เบิดเลย อดเก็บเลยยายอยู่ข้างทางนี้ เก็บข้างหนทาง ไกลๆหมู่บ้าน สรุปก็เลยบ่มีเห็ดเซนต์จอร์จให้ยายเก็บเลย เพิ่นตัดหญ้าข้างหนทาง รถเพิ่นเหยียบมุ่นเอเล่เบิดแล้ว สุดท้ายก็คือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ยายได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ